สวัสดีค่ะ เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องผลงาน100วันแรกของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ อิงจากที่ทำเนียบขาวแถลงไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ครับก็คือเป็นการสรุปภาพรวมจากทาง Karoline Leavitt กับ Stephen Miller นะครับเขาเน้นว่าเป็นการนำสามัญสำนึกหรือ common sense กลับมาสู่อเมริกา
อืเหมือนเป็นธีมหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็บอกว่าเป็นการแก้ปัญหาวิกฤตที่รับช่วงต่อมาด้วย
งั้นเรามาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเรื่องใหญ่เลย ชายแดนกับการอพยพ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ทางทำเนียบขาวประกาศว่าสามารถรักษาความมั่นคงชายแดนได้เร็วที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยครับ
เร็วที่สุดเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยุติการรุกรานครั้งใหญ่ของผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายได้ มีการพูดถึงการจับกุมคนที่เขาเรียกว่า ผู้รุกรานชาวต่างชาติผิดกฎหมาย ที่ใช้ความรุนแรงด้วยครับ
ก็คือเน้นไปที่การจัดการกับกลุ่มที่ใช้ความรุนแรง
ใช่ครับ มีการยกตัวอย่างกลุ่มอย่าง Tren de Aragua หรือ MS-13 เชื่อมโยงกับปัญหาอาชญากรรม ซึ่งก็เป็นการวิจารณ์แนวทางของรัฐบาลชุดก่อนไปในตัว
แล้วก็มีการพูดถึงสื่อกับศาลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีการวิจารณ์ว่าเหมือนปกป้องคนเหล่านี้มากกว่าจะสนใจเหยื่อชาวอเมริกันทำนองนั้นครับ
ค่ะ เข้าใจได้ ทีนี้ขยับมาเรื่องเศรษฐกิจบ้าง มีคำว่าโดชโผล่มา อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ โดจนี่ไม่ใช่เหรียญคริปโตนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า
<laughs> ค่ะ
มันเป็นความพยายามลดการใช้จ่ายที่มองว่าสิ้นเปลืองนะครับ เขาบอกว่ามาตรการนี้ช่วยประหยัดงบไปได้เกือบเกือบ200 พันล้านดอลลาร์
โห เยอะมากนะคะ
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูสามัญสำนึกด้านการคลังที่เขาว่าไว้นะครับ
นอกจากลดรายจ่ายแล้วนโยบายพลังงานก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ เขาประกาศยุติสงครามต่อพลังงานอเมริกัน ฟื้นฟูการผลิตในประเทศ ลดต้นทุน แล้วก็ยกเลิกข้อบังคับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV mandate
อ๋อ ยกเลิก EV mandate เพื่อให้มีทางเลือกมากขึ้น
ครับประมาณนั้น แล้วก็มีเรื่องภาษีนำเข้า โดยเฉพาะรถยนต์ เพื่อกระตุ้นการผลิตในสหรัฐ เขาบอกว่าถ้าผลิตในประเทศก็จะไม่เสียภาษีนี้ แล้วยังได้ลดภาษีอื่น ๆ ผ่อนคลายกฎระเบียบอีก เป็นแผนใหญ่ครับ
มีเรื่องยูเครนด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟู
ครับ อันนี้น่าสนใจ คือเขาเสนอเป็นข้อตกลงที่มองว่าเป็นการช่วยเหลือยูเครนด้วย แล้วก็เป็นนกลไกให้ยูเครนเหมือนกับชดใช้เงินช่วยเหลือจากอเมริกาคืน
ชดใช้ยังไงคะ
ผ่านการแบ่งรายได้ 50%จากทรัพยากรธรรมชาติของยูเครนกลับมาให้สหรัฐครับ โดยเป้าหมายหลักที่ประกาศคือเพื่อสร้างสันติภาพ
อืเป็นแนวทางที่ต่างออกไปนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมบ้าง ที่เรียกว่าการต่อสู้กับอุดมการณ์หัวรุนแรง
ครับ หลักๆ เลยก็คือเรื่อง DEI หรือ Diversity Equity Inclusion นะครับ
ค่ะ
เขาประกาศยุติการจ้างงาน เลื่อนตำแหน่ง หรือฝึกอบรมที่อิงตามเชื้อชาติ เพศ ในหน่วยงานรัฐบาลกลางทั้งหมด
เหตุผลคืออะไรคะ
ก็คือเขาต้องการส่งเสริมระบบคุณธรรมหรือ merit based system วัดกันที่ความสามารถจริง ๆ ซึ่งเขามองว่าดีต่อเศรษฐกิจและความปลอดภัย อย่างพวกผู้ควบคุมจราจรทางอากาศ หมอ นักบินอะไรแบบนี้ครับ
มีประเด็นเรื่องเพศสภาพด้วยที่ดูจะชัดเจนมาก
ใช่ครับ ชัดเจนมาก มีการยืนยันว่ามีแค่ 2 เพศคือชายกับหญิง แล้วก็ยุติการอนุญาตให้ผู้ชายแข่งกีฬาหญิง หรือเข้าพื้นที่ส่วนตัวของผู้หญิง
แล้วเรื่องการเปลี่ยนเพศเด็ก
อันนี้เขามองว่าถ้าทำโดยไม่แจ้งผู้ปกครองเนี่ยถือเป็นการละเมิดสิทธิเด็กเลย แล้วก็ห้ามใช้เงินภาษีไปสนับสนุนการผ่าตัด หรือให้ยาเพื่อเปลี่ยนเพศเด็ก ใช้คำค่อนข้างแรงว่าป่าเถื่อนหรือทรมานเด็กครับ รวมถึงห้ามนักโทษชายเข้าเรือนจำหญิงด้วย
โอ้ ค่อนข้างแข็งกร้าวทีเดียวนะคะ
ครับผม
แล้วด้านการศึกษาเสรีภาพมีอะไรอีกไหมคะ
การศึกษาก็คือมีความพยายามจะเอาสิ่งที่เรียกว่า critical race theory ออกจากโรงเรียน แล้วก็เน้นสอนให้เด็กรักชาติ ส่วนเสรีภาพก็ประกาศยุติการเซ็นเซอร์โดยรัฐบาลบนโลกออนไลน์ แล้วก็ปกป้องนักเรียนชาวยิวจากการคุกคามครับ
ฟังดูทั้งหมดแล้วการแถลงครั้งนี้เหมือนการประกาศชัยชนะ และก็มีท่าทีแข็งกร้าวต่อฝ่ายตรงข้ามพอสมควรนะคะ
ใช่ครับ มีการวิจารณ์พรรคเดโมแครตแรงๆ ใช้คำว่าความวิกลจริต หรือคอมมิวนิสต์เลยทีเดียว แล้วก็วิจารณ์สื่ออย่างที่บอกไปว่า เหมือนไปปกป้องผู้ก่อการร้ายอย่าง MS-13 ไม่สนใจเหยื่อชาวอเมริกัน เป็นท่าทีที่ไม่ประนีประนอมครับ
สรุปแล้ว100วันแรกในมุมมองของทำเนียบขาวก็คือการพลิกฟื้นอเมริกาครั้งใหญ่ด้วยสามัญสำนึก แก้ไขปัญหาทั้งเศรษฐกิจ ชายแดน ความปลอดภัย วัฒนธรรม
ถูกต้องครับ เขาประกาศเหมือนว่าได้นำพาประเทศออกจากวิกฤตแล้วกำลังจะเข้าสู่ยุคทองใหม่ ผ่านนโยบายที่รวดเร็วและครอบคลุมมากๆครับ
ก็น่าสนใจนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วภายใต้แนวคิดสามัญสำนึกแบบนี้ จะส่งผลต่ออเมริกาในระยะยาวอย่างไรต่อไป ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ